ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยการตัดสินใจของนายอาจจะทำให้เนื้อเรื่องของเปลี่ยนไป โอ้โห ขาวจั๊วโอ้ shit no โอ้ โอ้แปะเลยโอ้แปะเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม My Femboy Roommate DomKung นะครับ
เฮ้ยนี่มันเกมโป๊ไม่ใช่เหรอพี่รีวิวได้ไงเนี่ย
โอ้ยไหนครับอยู่นี่
โอ้ดูดิ
น้องบินน่ารัก
โอเคนะครับทุกคนผมก็ขออธิบายเล็กน้อยนะโดยถ้าใครฟังตอนต้นมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมอะไรใช่แล้วและนั่นก็คือเกม Femboy Roommate ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นเองนะครับโดยผมจะมีไอ้บุ๊กนะมา cast ให้ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าไอ้บุ๊กมันอยากให้ผมเล่นเกมนี้มานานแล้วเว้ยทำให้ผมเนี่ยต้องทำสัญญาปีศาจกับไอ้บุ๊กนะครับโดยการที่ให้ไอ้บุ๊กเนี่ยมา cast เกมนี้ให้ผมนั่นเองเพราะไอ้บุ๊กเนี่ยมันมีอยู่ในเครื่องนะก็เลยกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนใช่และทุกคนเนี่ยก็อยากจะดูกันแล้วใช่ไหมล่ะแต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงที่มันกึ่งก้องไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เซตไมค์เอาไว้เนาะแต่ก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้มากอะไรหรอกนะพอดูได้เชื่อผมเถอะดูได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไปดูกันต่อเลยไอ้น้อง
เกมนี้มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งมีไว้สำหรับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นคนลุกเลย
18 ปี
ในการเล่นเกมนี้คุณยอมรับว่าคุณมีอายุ 18 ปีขึ้นไป หากคุณอายุ
เอ้ย
18 ปีกรุณาออกจากเกมนี้ทันทีไม่สน
โอเคเอาชื่อ นั่นนั่นนั่นใช้ชื่อกูด้วยไงแล้วอ่ะ
ดอมมามู
บมูลเลยเอาละเมื่อกี้เขาก็เตือนเราไปแล้วหนึ่งรอบว่ามัน18บวกแต่เราไม่สนเพราะว่าเราอายุ16บวก16ลบเลยต่างหาก
DomKung อายุนายกับฉันรวมกันได้เท่าไหร่
ใช่กู16มึงเท่าไหร่
16
เป็น30 32ก็เปล่า
ฉันเพิ่งย้ายไปยัง
โอเคภาคเลย
เริ่มต้นอาชีพของฉันในฐานะนักพัฒนาเกมอินดี้เกมอะไรวะ มีใครชื่อ
นั่นเอาละเอาละถ้ามีแต่เนื้อเรื่องแบบนี้ทุกคนคงจะเบื่อละสินะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยผมจะรับหน้าที่สรุปบทสนทนาต่างๆให้เองนะครับเพื่อให้คลิปเนี่ยมันไปแบบเร็วขึ้นเนาะทุกคนดูดีเนี่ยคลิปล่อไป52นาทีแล้วเนี่ยผมเดาว่าถ้าผมไม่ตัดอะไรเลยเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะและเผลอๆมันอาจจะน่าเบื่อด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ยเอานะเพื่อนเราไม่ตัดออกหมดหรอกบางฉากที่สนุกๆก็ให้มาเล่นแบบสดๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นวางใจได้วางใจได้ โดยฉากเปิดของเกมเนี่ยก็จะตัดมาที่ห้องของไอ้หนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันและดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยจะย้ายที่อาศัยใหม่นะครับเพราะไม่อยากทำงานที่บริษัทนะครับแล้วก็มาพัฒนาเกมอินดี้แทนอะไรเงี้ยพร้อมกับจะหาเพื่อนร่วมห้องด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่แกต้องการเพื่อนร่วมห้องไปทำไมแต่เท่าที่เดาดูเนี่ยเหมือนว่าจะเอามาหารค่าห้องกันอะไรเงี้ยแบบค่าห้องมันจะได้ถูกๆไอ้น้องโดยไอ้หนุ่มคนนี้ก็ประกาศหาในออนไลน์นะครับสรุปก็ได้เพื่อนคนหนึ่งนะครับมา ซึ่งเขาคนนั้นก็แบบ
เฮ้ย
ชื่อของเขา
โรบิน
เฮ้ยโรบินว่ะไปบินบินเลยบินเลยบินเลยเออเรามาดูฉาก18บวกกันเอ้ยไม่ใช่ หวานนะอุ้ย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 หูหูหู
โอ้ DomKung ช่วยผมแล้วแหละ
อย่างที่เห็นเลยเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็ได้สาธยายความแก่อุ้ยไม่ใช่สาธยายเรือนร่างของโรบินจังของเรานะว่าเป็นยังไงอย่างไรบ้าง จนในที่สุดก็มาถึงตอนที่โรบินจังเนี่ยจะได้ย้ายมาหาพ่อหนุ่มคนนี้สักทีนะครับ
คิดว่าคงจะสร้างความประทับใจแรกที่ดี และจะทักทายเขาที่ประตูและชวนเขา
เข้าห้อง เอาแล้วมึงเอ้ย
ไม่กี่นาทีก็มีรถเข้ามาเอาแล้วคนลุกดอม
ดอมมูมู มูมู มาแล้วครับ
เฮ้ยเชฟมีอะไรกันวะ
โว้โว้โว้ อุ้ยเชิด อ๋อเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่มันกำลังเริ่มแล้วเนี่ย ใช่แล้วตอนนี้โรบินจังก็มายังอพาร์ตเมนต์ของพ่อหนุ่มคนนี้เรียบร้อย ซึ่งพอเจอโรบินปุ๊บเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ก็ได้สาธยายชุดเครื่องแต่งกายของโรบินเหมือนเดิมนะครับ ว่าใส่อะไรมาบ้าง จากนั้นก็เริ่มทักทายกันนะครับ ก็พูดคุยกันตามภาษาคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเนาะและในระหว่างที่คุยกันไปกันมาก็ตัดมาที่
เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเซนเซอร์เลย ยัดแค่ เซนเซอร์เลย แม่นแล้วครับอ้ายจู่ๆก็ตัดมาที่ตูดของน้องโรบินเฉยเลยนะครับ และนอกจากนั้นพ่อหนุ่มของเราเนี่ยก็ได้สาธยายความเหมือนผู้หญิงของน้องโรบินจังอีกด้วยนะครับ แต่จริงๆน้องเป็นผู้ชายนะ เข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกัน ก่อนที่จะตัดไปข้างในอพาร์ตเมนต์ และพอเข้ามาถึงข้างในแล้ว พวกเขาก็ได้คุยกันเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แต่จริงๆมาคุยกันมากกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ผมย่อแบบย่อสัสๆเลยอะแล้วก็ตัดมาที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะครับ ฉันอะ แบบว่าฉันทำงานจากที่บ้านน่ะ
อ๋อสะดวกครับผมเองเป็นพนักงานแบบเดียวกัน คิดว่าคุยเลย
โอเค
เนี่ย
ได้เวลาต่อกันแล้ว ได้เวลาแล้วไอ้น้อง
เราไม่บินเสร็จเรียบร้อยผมว่ากูอินเกมมันเสียงมึงเริ่มอินเลย
เฮ้ย กูขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ คุณรอมมามูจะซาบซึ้งจริงๆ ฉันไม่เคยย้ายไปที่ไหนใหม่มาก่อนด้วยตัวเองเลย ดังนั้นฉันจึงจะกังวลเล็กน้อย
ไม่เป็นปัญหา มีอะไรอีกไหมคุณต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ย ไม่เป็นไรฉันคิดว่านั่นคือทั้งหมด ทั้งหมดอะไรวะ
ถ้าคุณต้องการอะไรฉันอยู่ในห้องของฉัน
โอเค ใช่คุณทราบถ้าฉันทำได้นะโอ้ยเหี้ยกูกลายเป็นวัยรุ่น FiveM เลย
ขึ้นลงขึ้นลง
กูกลายเป็นวัยรุ่น FiveM แล้วโรบินยิ้มให้ฉัน ก็จะหันหลังแล้วเดินกลับไปที่ห้องน้ำเฮ้ยไม่ใช่สิห้องสิห้องเฉยๆไม่ใช่ห้องน้ำไอ้เหี้ยกูคิดไปไกล
เราต้องลองเล่นสักรอบวะแล้วก็กลับมาวนเล่นใหม่
ก่อนที่จะตัดมาทางห้องของบักหนุ่มคนนี้นะครับ และดูเหมือนว่าเขาก็จะได้ดูฮะเดี๋ยวกล้องวงจรเหรอวะน่ะทำไมมันเห็นโรบินด้วยเดี๋ยวอันนี้มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าพี่เนี่ยมันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยติดกล้องวงจรไว้ในห้องคนอื่นเนี่ย
เฮ้ยดอมมู
เฮ้ย
โรบินอยากยังไงบ้างไม่บอก
ไม่บอกก็ไปเลย
อะไรวะ
ไอ้เชี่ยเลยอะ
ยี่อะไรวะมันใหญ่
อะไรวะเนี่ยโอ้ ลำบากกูแปะเซ็นเซอร์อีกแล้ว
เมื่อกี้พกข้าวหลามนะครับเป็นข้าวหลามโรบินอยากกินข้าวหลาม
ข้าวหลาม เดี๋ยวเราเดินไปที่ประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษทีที่เปิดโอ้โหโชว์หมดเลยนี่หว่า แปะก่อนแปะก่อนแปะไปก่อนนะจ๊ะทุกคน
คุณต้องการอะไรไหมไม่เป็นไรมันคงจะดึกแล้วนะ ฉันแค่สงสัยว่าคุณต้องการให้ฉันซักผ้าหรือเปล่าไม่เอาสักคลิปเลยฉันรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนในใจที่เห็น ข้าวหลามของเขาเมื่อกี้ แน่นอนอยู่แล้วหากคุณต้องการจริงๆฉันสามารถรับข้อเสนอนั้นคุณได้ เนี่ยทำข้าวหลามให้ได้ด้วย ไม่ใช่ที่ขับที่มีถังขยะตรงนี้ ที่
อ๋อ เออ
บทช่วยสอน UI ไม่เว้ยกูไม่ได้มาสอน tutorial เกมกูไม่สอนเล่น
ใช่
กูอัดคลิป
กูไม่สนกูไม่สน
ไม่สนเว้ยอยากดูกูไปดูช่องอื่นดิว่า
ช่องนี้มีแต่ความจันไรไอ้น้อง ไปอาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย
เดี๋ยวมันเป็นรูมห้องอาบน้ำวะกูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไปหาโรบินไหมหาโรบิน มีของ
สายตาดีสายตาดี
สายตาดีกดได้
เริ่มต้นเราก็ต้อง
ทำงานกับ
เกม
ใช่ทำงานก่อนทำงานก่อน มันฟังเหมือนเสียงครวญครางเลย
ต้องเป็นหมาป่าเดียวดายแน่เสียงหมาป่าเดียวดายกำลังเคี้ยวข้าว
อ้าวฮู้ใครได้แปลงร่างเป็นหมาป่าดิ
รอสักครู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าได้เห็นอะไรแน่ๆฉากนี้นะฉากนี้นะ
โรบินเขากำลังร้องไห้หรือเจ็บฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรกังวลหรือปล่อยเขาไว้ตามลำพังฉันได้ยินเสียงดังกึกก้องตามด้วยการแย่งชิงจากด้านนั่นคืออะไร เข้ามาสิตกลง ฉันค่อยๆเปิดประตูและมองเข้าไปข้างใน
ไอ้เหี้ยฉากขาวๆนี่มันแปลกๆว่ะเฮ้ย
หรือว่าจะเป็นฉากนั้นอ่ะ
โอ้ย
หรือจะเป็นฉากนั้นจริงวะ
อย่าบอกเอ้ยอย่าบอกนะว่า
คุณนะคุณสบายดีไหม
โอ้ย shit
มีแหนม
โอ้
โรบินมีแหนม
no
ขนลุกเลย
กูเข้ามา
คุณต้องการอะไรไหมไม่มีอะไรฉันเพิ่งได้ยินเสียงคนข้างหรืออะไรบางอย่างมาจากห้องของคุณแค่อยากแน่ใจว่าคุณสบายดีโอเคดูจากทรงแล้วน่าจะสบายดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการ
ใช่ครับ
กดรัว
ไปเลยเขาน่าจะสบายดีและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะปรับความเข้าใจกันเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคต่างๆว่าแต่โรบินทำงานแล้วกูลืมว่าเมื่อกี้มันก็บอกอยู่นั่นแหละทำสักอย่าง
งานสักอย่างที่อยู่ในห้องเหมือนกันเหมือนอาจจะเป็นแบบพวก
คือ
only อะไร
ทางที่ร้ายที่สุดกูว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะไอแบบ ไอ้ที่เขาแบบขายกันนะเออนั่นแหละ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ทางที่ร้ายที่สุดนะ
เออถ้าเกิด
เออกูว่าน่าจะใช่ว่ะ
ถ้าเกิด DomKung มีผู้ติดตามครบ 100,000 นะ
ถ้าในทางที่ร้ายที่สุดนะ
DomKung จะไปทำทันทีเลย
Oh my god.
การทำโอลี่โอลี่อะไรสักอย่างนะเออกูว่า
เฮ้ยอันนี้ไง
อันนี้กูเดานะอันนี้ผมเดานะ
เออโอลี่โอลี่
ผมไม่ได้แบบ <laughs> ผมไม่ได้รู้นะผมเดานะ
ก็เดาเหมือนกันครับเพราะเนื้อเรื่องผมได้ทำการฆ่ามันเรียบร้อยแล้วฉันเชื่อใจ
ฉันเชื่อใจคุณไม่ต้องมีสัญญาหรืออะไรทั้งนั้นแหละ
ต้องมีสัญญาอะไรทั้งนั้นไม่ชัดเจน
ขออภัยหากไม่ชัดเจนฉันแค่ไม่คุ้นเคยกับการมีเพื่อนร่วมห้องและไม่อยากยุ่งวุ่นวายตอนย้ายเข้ามาแค่นั้น
แค่ไม่ อ๋อ เชี่ยน่ากลัวจัดเฮโรบินฉันชนะแล้วจะไม่กัด
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นหมาป่าไหม
กัดอะไร
หมาป่าเดียวดาย
เอา <laughs> อะไรอะไร
เฮ้ย
กูนึกถึงไอ้มีมนั่นเลยว่ะอุ้ยอุ้ยใกล้ๆเลยว่ะใช่แล้วแน่นอนฟันดาบ
สู้ ฟันดาบ มีอะไรอีกไหม ที่คุณต้องการจะหารือ
โอ้ดีเลย
หืมกรณีปลอดภัยแค่ไหน
ฉันแค่สงสัยว่าปลอดภัยแค่ไหน
เฮ้ย การเลือกนี้อาจจะมีปัญหาต่ออนาคตเรา
เฮ้ย
save ไว้ก่อน
เราควรถามยังไงเอาอันแรกไหมอันแรกลองอันแรกไหมเราถามเขาไปก่อน
โอเค นี่คือผลการกระทำของการเลือกของคุณรับไป
ตรง แค่วุฒิโดยทั่วไปฉันไม่รู้เกี่ยวมากเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะเออโอ้โห
โอ้ที่นี่ปลอดภัยมากไม่ต้องกังวลไปฉันค้นคว้าข้อมูลมากมายก่อนที่จะย้ายจึงมั่นใจได้ว่าบริเวณนี้ปลอดภัยมากส่วนใหญ่เป็นเพียงย่านที่เงียบสงบมีครอบครัวและผู้สูงอายุมากมาย
อะไรอะ system โรบินไว้วางใจคุณมากขึ้นอีกเล็กน้อยในขณะนี้อ๋อไว้ใจไอ้พระเอกแล้วไง คุณเคยเห็นผู้ชายแปลกๆบ้างไหมอ่ะโอ้ย แปลกๆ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 ใช่แล้วเธอรู้ไหมคนร่างเล็กที่ดูน่าสงสัยใครวะเฮ้ย
พวกแปลก โรบินแน่
กูว่ามีสองบุคลิกผู้ชายคนไหนที่เข้ามา
ๆเฮีย เดียวโล
หาคุณหรือจ้องคุณนานเกินไปเฮ้ย
ใช่เลย
กูว่าใช่มีสองร่าง
เดียวโล
ลูเซียส ผู้ชายคนไหนที่เข้ามาหาคุณตอนดึกๆหรือจ้องคุณมากเกินไปเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมักจะเป็นสิ่งที่ต้องระวัง
โรบินเริ่มวิตกกังวลคุณสามารถมาหาฉันเพื่อขอความช่วยเหลือได้เสมอใช่ไหม
อืม เออเออก็ใช่ใช่อ่ะ
คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับคนติดตามคุณบ้างไหม
เอิมก็นะ
รู้สึกเหมือนว่าฉันมีความไว้วางใจกับโรบินมากพอที่เขาจะไว้ใจฉัน
อืมผมขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับมัน dark side เกิน และผมก็ได้ทำการ skip มาจนถึงฉากตอนที่อยู่ในห้องนั่งเล่นช่วงกลางคืนเลยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าบักหนุ่มคนนี้เนี่ยอยากจะดูหนังสักเรื่องนึงนะครับเขาเลยมาที่นี่ แต่แล้วนะครับเขาก็ได้เจอกับเรื่องบางอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมใส่ชุดเงี้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 เอาแล้วนะเนี่ยโอ้โหโว้แปะเลยแปะเลยเหรอฉันไม่รู้ว่าคุณสนใจเรื่องเหล่านี้ด้วย <laughs> โรบินทำไมมาทำ
เพราะเขารู้สึกอยู่คนเดียว
นี้อันนั้นว่าฉัน <laughs> โอเค แป้งแป้งอ่ะแป้งแป้งว่ามีอะไรแน่ อินนั่งลงข้างฉันดูลังเลเล็กน้อย อม ฉันจะรักเธอตลอดไป มันซาบซึ้งมาก แต่มันหวานใช่ไหมล่ะ <laughs> เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แม้ว่าโลกเปลี่ยนไปความลับของฉันที่มีต่อเธอมันเปลี่ยน เฮ้ย
โอ้โหทำไมต้องยิ้มงั้นด้วยอ่ะพี่
เนื้อเพลงอะไรหรือเปล่าวะ
เอาเพลงใส่เลยเนี่ย โอเคฉันต้องยอมรับว่ามันน่ารัก ดู
ดูคุณเพลิดเพลินไปกับมัน
คุณดูเพลิดเพลินกับมันน่ะอาจจะเพียงเล็กน้อยน่ะ ว่า
โรบินดูจะเหมือนจะผ่อนคลายเล็กน้อย โดยโน้มตัวเข้ามาใกล้เล็กน้อย เมื่อภาพยนตร์เดินไป ฉันรู้ว่าคุณต้องการมัน
ก็ไม่เลวนะ ฉันไม่ได้คาดหวังจะทำให้รู้สึกอย่างนั้นเลย
ภาพยนตร์นี้สัมผัสได้ค่อนข้างดี
ใช่ ฉันก็ว่ามันดี <laughs> โอ้โห มาแล้วเอ้ยโอเค
โอเค
ฉันยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแหละ เอาละ
นี่มันอะไรเนี่ย
ทำไมต้องทำท่าแบบนั้น โอ้โห
แหนม
<laughs> ทำไมของพี่ใหญ่จังอะครับ ทำไมของพี่ใหญ่จังอะครับ โอ้โห
อันนี้แหนมเนืองแหนมเนืองของเราเป็นข้าวหลาม
<laughs> แต่มือมาทักข้าวหลาม <laughs> ห้องนั่งเล่นโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห โชว์ของ โอ้ได้สติกเกอร์มา
ฉากที่ทุกคนตั้งตารอมากที่สุดในตอนนี้ เราจะไปดูกัน
กดไปเลย เหมือนว่าโรบินกำลังอาบน้ำอยู่
ดูเหมือนโรบิน
ฉากในห้อง
น้ำอยู่
ฉากในห้องน้ำนี่ใจไม่ดีเลย
ใช่ ประตูเปิดออกเล็กน้อยคุณต้องการแอบดูไหมโอ้มันไม่ยากเว้ยคำตอบนั่นน่ะ
<laughs> ความปรารถนาบวกบวก
ล็อก
ใช่ใช่ <laughs> เฮ้ย
นายเอาจริงเหรอ
การตัดสินใจของนายอาจจะทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไป
เฮ้ย
โอ้โห
แคทด็อก
ขาวจั๊วโอ้ shit no
แหนมเนือง
โอ้ โอ้แปะเลยโอ้แปะเลย
แหนมเนือง โอ้ ไม่น่าเลย
โอ้แปะเลย ไอ้เหี้ย มึงไม่น่าจันไรเลยพี่
ไม่น่าไปเลย
มึงไม่น่าจันไรเลย โอ้โห
ตรงนี้เอาข้าวหลามแปะทั้งตัว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยคลิปอะไรวะเนี่ยโคตร18+เลยต้องโทรแจ้งตำรวจละเนี่ยเผยแพร่เรื่องไม่ดีลงโซเชียลอ่ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อ๋อฮัลโหลฮัลโหลคุณตำรวจครับพอดีว่า ไอ้มีโทรแจ้งตำรวจเหรอวะ ได้ ถ้างั้นก็ฝากจัดการด้วยนะเพื่อน โอเคโทรเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอได้เลย เฮ้ยเฮ้ย นั่นใครอะ เฮ้ยนายมาทำอะไรที่บ้านฉันไม่อ้อ